สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องคะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ แนวทางนี้เปิดหัวโดยแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลเนาะพี่น้องคะ ผู้ใดรอแนวทาง 16 กันยา แนวทางของแอดมิสเตอร์บอลเนาะ ขอบคุณที่แบ่งปันข้อมูลเนาะ 812 842 ว่าสั่นตัวเด่นเนาะ เด่น 2 เน้น 12 42 และ 97 แคปหน้าจอชุดเต็มสำหรับแนวทางของแอดมิสเตอร์บอลเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง 10 ล่างระยะสั้นงวดที่แล้ว ให้ 3 มา 31 งวดนี้ให้ 2 ตัวใดสิมาเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาได้ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางแอดแพนแพนว่าสั่น เด่นล่างนะคะ เด่นล่างแอดแพนแพนเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น 5 กับ 9 เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าเน้นสุด 95 กับ 05 นะคะ ส่วน 96 กับ 06 เป็นตัวรอง สำหรับแนวทางขนมไทยแอดแพนแพนเนาะ ต่อไปเลยจ้า แอดฟังฟางเข้าฟางว่าสั่นพี่น้องคะ งวดนี้ขนมไทยเด่น 1 นะ เน้น 10 18 091 เน้นเน้นคือ 19 ว่าสั่นสำหรับแอดฟังฟางเข้าฟางเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า แอดเซนมีบอกว่าเลขเด่นล่างงวดที่แล้วหลุดเนาะค่ะ งวดนี้ 4 5 6 มาตัวใดตัวหนึ่งเด่นล่าง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางมาเบิ่งค่ะ ละอ่อนเหนือเนาะ บนเพิ่นบอกว่า 873 875 440 สองตัวบน 73 38 07 และ 08 นะสั่น ข้างล่าง 52 56 57 และ 92 เด่น 5 โนไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางขนมไทยงวดที่แล้วเข้าหา สูตรนี้เข้าจริงเด้อพี่น้อง ยายไพได้อัดให้ได้ลงให้อยู่เนาะ งวดนี้ 25 35 45 เนาะค่ะ เลข 45 น่าจะมาแฮงกว่าหมู่เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางแม่บ้านนอกว่าสั่นชื่อเพิ่นเนาะ แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบอกว่าดับ 8 กับ 9 10 หน่วยข้างเทิงว่าสั่น ไทยเด้อว่าสั่น ไทยเด้อ แคปหน้าจอสามตัวได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเงินเทวดา ผู้ใดสิบ่อยากได้ว่าสั่นพี่น้องคะ เงินเทวดางวดนี้เด่นบน 2 เนาะค่ะ 562 62 56 52 ข้างล่างเด่น 5 50 60 70 นะคะ บนกันล่างเนาะ 15 17 58 62 และ 82 เงินเทวดาไผสิบ่อยากได้ว่าสั่น ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า 16 กันยาสูตรขนมไทย 10 หน่วยบนมังกร ทั้ง 4 สูตรว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 3 4 5 6 ว่าซั่น แคปหน้าจอเลยเด้อพี่น้องเด้อ สูตรชน 4 5 6 ว่าซั่น 3 4 3 4 สูตรพี่น้องคะ 4 สูตรชนกันอยู่ที่ 4 5 6 นะคะ แนวทาง 10 หน่วยบน 4 5 6 มีแน่นอนชนกันนะคะ พี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดวันชัยเนาะ มาครบ 2 ตัวล่างว่าซั่น เพิ่นว่า 3 4 5 6 7 9 0 มาครบ 2 ตัวล่างเนาะ ต่อไปเลยค่ะ ขนมไทยว่าซั่น ตะวันทอแสงนะคะ พี่น้องคะ เพิ่นบอกว่าเด่น 7 กับ 2 เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า 50 72 24 79 76 29 26 90 06 22 เพิ่นบอกว่าแถม 96 36 และ 39 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางขนมไทยเด้อ จับให้เด้อ งวดที่แล้วเข้า 56 เนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า 65 75 15 และ 25 เนาะค่ะ เลขเจ้านี่เข้าดีจริงเด้อพี่น้องเด้อ อันใดอยากเข้าดี เข้าดี ยายไพก็สิบอกว่าเข้าเนาะพี่น้อง บ่ได้ตั๋ว บ่ได้แก้ตัวเลขนะคะ มาเบิ่งสูตรนี้หลายๆอาจารย์เนาะค่ะ มาจับมัดโฮมกัน 3 ตัว 438 430 3 348 โอ้ย บอกอีหยัง 438 บ่นะ 348 340 378 370 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ นภัส ยายไพบ่ได้อ่านให้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเพิ่นบอกว่ายายไพเลขตารางหลายๆของแอดนภัสคือบ่มาแน่ว่าซั่น ผู้ลางคนก็บอกว่าหลายโพด เอามาหยัง เอา ผู้ใดบ่มักก็ผ่านนะคะพี่น้อง ผู้เพิ่นอยากได้ก็มีเนาะพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นบอกว่า เอาค่ะ ตำลาวเด้นี่พี่น้อง แอดเซนมีนะคะพี่น้องคะ 16 กันยา เพิ่นบอกว่าหน่วยล่างเนาะค่ะ หน่วยล่างงวดที่แล้วมา 1 งวดนี้ 79801 นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดน้ำค้างเนาะ 3 ตัวชุดเต็มและ 3 ตัวชุดเน้นนะคะ 846 46 48 68 กัน 66 นำเด้อว่าซั่น ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนล่างบ่ต้องกลับว่าซั่น คนสุราษฎร์ละว่าเนาะ เพิ่นมี 96 97 98 99 90 91 16 17 18 19 10 11 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะ เลขติด 2 ตัวเทิงเนาะค่ะ 1389 เนาะค่ะ พี่น้องเทพบรรลือ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของลุงแป้นเนาะค่ะ 16 กันยาเพิ่นบอกว่า 793 93 80 58 64 3 ตัวท้ายลอตเตอรี่เนาะ 423 และ 190 เนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าข้างเทิงนะคะ ข้างเทิงอาจารย์โกยเด่น 0 กับ 1 เนาะ เพิ่นมี 15 16 18 สุก 90 เนาะค่ะ ข้างล่างเด่น 3 กับ 9 35 36 95 96 เนาะค่ะ อันนั้นนั่นถุงเราก็มาใส่ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเอาเงินเทวดาจนคนสุราษฎร์ว่าซั่น เพิ่นบอกว่าคันเลขเพื่อนบ้านไปแล้วพี่น้อง มาเบิ่งแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะ ซองนี้กันมีเลขเพื่อนบ้านผสมมาแน่ ขอโทษขออภัยเด้อ ยายไพอาจจะลบเบิดบ่เบิดเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่าพ่อไทยก็เอาไทยมาไว้ พ่อลาว พ่อขนมลาวก็เอาขนมลาวมาไว้นำเนาะพี่น้อง ก็ลบบ่เบิดเนาะพี่น้อง เอามาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของแอดรัชนกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าสรุปแล้วเด้อ 90 กับ 62 ว่าซั่น ส่วน 60 กับ 92 เป็นตัวรองว่าซั่น สำหรับแนวทางของแอดรัชนกเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดกัปตันนะคะ แอดกัปตันบอกว่า 2 ตัวเทิงนะคะ เพิ่นบอกว่า 50 55 56 00 05 06 30 35 และ 36 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนสูตร 2 ของมังกรเมลัยเนาะ เพิ่นบอกว่า 4 ว่าซั่นพี่น้องคะ งวดที่แล้ว 6 งวดนี้ 4 เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดไทยๆ เนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่า 16 กันยา 6226 7227 มาเบิ่งข้างเทิงเพิ่นบาด 985 75 78 นะคะ สองตัวเพิ่นเนาะ สำหรับแนวทางของแอดไทยๆ ไผอยากได้แคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้ะ เลขวงในบนว่าซั่นพี่น้องคะ 5 859 849 839 ข้างล่าง 515 54 และ เอ้า และ 57 นะคะพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า